อืมเขาก็ทำน่าทานเนาะ
อืม อร่อยมากเลย
อืม
รสชาติเข้มข้น
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ช่องโดโด้พาเที่ยวครับ เรายังอยู่ ที่จังหวัดตราดออกจากที่พักเมื่อคืนที่เราประทับใจมาก เรากำลังจะมุ่งหน้าไป ด่านชายแดนนะ หรือเขาเรียกว่าจุดผ่อนปรน หาดเล็ก ไปดูซิตรงนั้นเขามีเขาบอกว่ามีสินค้าจาก กัมพูชาแล้วก็เป็นชายแดนระหว่างไทยกับกัมพูชาเนาะเราไม่เคยไปเนาะสวัสดีครูตั๊กครับ
ค่ะ
เพโดสวัสดีครับ แต่ว่ากองทัพเดินด้วยท้องครับ หาข้าวรับประทานก่อนครับ คลองใหญ่เจ็ดสิบแล้วก็มีป้ายเขียนด้วยประเทศกัมพูชา บอกว่ามีร้านอาหาร มีข้าวเลือดหมูแต่เราจะหาเจอหรือเปล่าเนี่ย ได้รับคำบอกเล่ามาจาก คุณลุงคุณป้า ที่ที่พักที่จังหวัดตราดซึ่งเราจะต้องมาอีกแน่นอนที่พัก ในสวนทุเรียนนะครูตั๊กประทับใจมาก
ประทับใจมาก
ครูตั๊กบอกอยากเดี๋ยว
อ่าอย่ามาทานทุเรียนในสวนค่ะ
ทานทุเรียนบนต้นเลยเนาะ
แล้วก็ที่พักอ่าใช่ที่พักก็สะอาดสะอ้านบรรยากาศดีร่มรื่น เย็นสบายไม่ร้อนเลย มีต้นไม้เยอะมาก แล้วคุณลุงคุณป้าก็ใจดีเป็นกันเอง ที่พักนี่แบบ นอนแบบสบายค่ะ
ถ้าถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้บรรยากาศเป็นยังไงภายในที่พักเป็นยังไงแล้วข้อสำคัญฮะ ราคาถูกมาก หลักร้อยอ่ะ ที่พักสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เราก็นักเดินทางนะเราก็พัก ที่พักมาบ่อยๆนะ ที่นี่คุ้มค่าคุ้มราคาแล้วก็พูดได้เลยครับว่าราคาถูกน่ามาพักมาก แนะนำเพื่อนๆมาเที่ยวจังหวัดตราดก็มานอนที่นี่ฮะ
มาได้เลยค่ะ ลุงคุณป้าใจดีมาก
เราพูดไม่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะแต่ว่าพูดด้วยความประทับใจนะกับที่พักที่นี่ ไปมุ่งหน้าไปหาดเล็ก วิวสวยนะคุณตั๊ก
สวยมากค่ะ
ชมวิวก็อิ่มแล้วหาร้านเลือดหมูไม่เจอ เดี๋ยว
ใกล้ถึงแล้ว
ดูตามทางแล้วกันฮะเรามาเที่ยวเป็นครั้งแรกเราก็ ไม่ค่อยรู้ทิศรู้ทาง หาร้านอาหารไม่เจอไม่รู้จะไปเจออะไรข้างหน้าเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆฮะ แต่ตอนนี้ ชมวิวชมชมบรรยากาศอิ่ม
เราหิวข้าวยังคะ โอเคครับ
นะ
ครับโอเคครับ
กำลัง กำลังชี้ให้ครูตั๊กดูว่านั่นน่ะเขาปลูกไว้อะบนหลังคานั่นน่ะ เขาเลี้ยงนกนางแอ่น รังนกอะ ทำรังนก เราเข้ามาถึง อำเภอคลองใหญ่ฮะเพื่อนๆหาข้าวกิน ถ่ายภาพให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศ บ้านเรือน ที่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดครับ แต่ว่าเราจะมุ่งหน้าตรงไปบ้านหาดเล็ก พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศ ชายแดนไทยกัมพูชา เข้ามาถึงตัวอำเภอคลองใหญ่ครับจังหวัดตราด หาอะไรรับประทานเรามาเป็นครั้งแรกก็ไม่รู้ว่าตรงไหนดีตรงไหนอร่อยเนาะ เลยเข้ามาตรงนี้ครับ ถนนอยู่ตรงนู้นถนนอยู่ตรงนู้นเลี้ยวเข้ามาเหมือนกับข้างหน้าเป็นปั๊มน้ำมัน แต่ว่าด้านหลังนี่เขาเปิดเป็น คาเฟ่และร้านอาหารฮะ Hill Cafe แต่ในขณะนี้โดนพระเณรยึดยึดไว้เรียบร้อยแล้วครับ Hill Cafe Coffee แล้วก็มี อา อาหาร แนะนำ น่าจะฝากท้องไว้ได้ครับเพื่อนๆ เมนูขายดีมีข้าวคลุกกะปิอ่า มีน้ำพริกปลาทูมีปลา โอเค นี่ฮะ มา เข้ามา ที่นี่หาที่นั่งครับ อืม น้องตรงตรงนี้เรียกว่าปั๊มอะไรอ่ะหรือว่าร้านชื่ออะไรฮะ
ร้านชื่อกาแฟภูเขา
กาแฟภูเขาเนาะ ร้านกาแฟภูเขา มาที่นี่เขาบริการด้วยน้ำชาเขียวฮะ ทีแรกนึกว่าเป็นน้ำใบเตย เขาก็บรรยากาศดีนะเพื่อนๆกาแฟบนภูเขา
จับไว้
อืม
น้ำชาเขียว ดี
ครูตั๊กเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปสอยแอปเปิลนี่
เปิ้ลของปลอม
เต็มโต๊ะเต็มต้นเลย ฮะเอาไหมเดี๋ยวไปเก็บมาให้
ของปลอม
ลูกแอปเปิล
ครับเดี๋ยวจะสั่งร้านร้านตรงนี้มีลูกไม่ต้อง
ดูแล้วเป็นร้านยอดนิยมของคนคลองใหญ่ฮะเห็นมีรถเข้ามาแล้วก็มานั่งทานกัน เยอะเลย อ่า
โอ้ยน่าอร่อยจังเลย
ร้านนี้ดีมาก
น่าทานไหมคะ
เมนูที่พี่โดโด้ เอ่อกินก็มาก่อนเลยครับ ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เดี๋ยวรอเครื่องปรุง พี่โดโด้หิว เป่าก่อนนะร้อน พี่โดโด้หิวฮะลุยก่อนเลย
ค่อยๆกินลูก
นักเดินทางกินไม่เป็นเวลา เป็นการเดินทางครั้งแรกเราก็กะอะไรไม่ถูกอะ ว่าอะไรอยู่ตรงไหน
ไหนลองชิมนี่ว่ามันอร่อยไหมลูก
นี่ ต้องปรุงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องปรุงเดี๋ยวลองลองดูก่อนว่าอร่อยไหม
เอาซอสไหม อืมลองดูชิมดู
ไม่ต้องปรุงก็ได้มั้งตอนเขาหน้าหอมๆเดี๋ยวได้ดูดิ หัดกินแบบไม่ปรุงเนาะ
อืม อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยมากไม่ต้องปรุงแล้วค่ะอร่อยลูกอร่อยแล้วไม่ต้องปรุงครับอร่อยแล้วคืออืม
อืม
โอ้โหนะ
อ้าวของพี่โดโด้อีก มาม่าต้มยำทะเลครับ นี่ มีไข่ออนเซ็นมาให้ด้วยนะนี่ครับน่าทาน อืมเขาก็ทำน่าทานเนาะ
อืม อร่อยมากเลย
อืม
รสชาติเข้มข้น
ใส่ละ
ใช่ไม่ได้ใส่ผงมาม่านะแบบ ทำแบบต้มยำ
ต้มยำ ต้มยำน้ำข้น
อืม
อ่า
เดี๋ยวดูผัดไทยกัน ผัดไทยของแม่
อ๋อสั่งผัดไทยไปด้วย
ไข่ต้ม
ส่วนผมเป็นไทยๆครับผมกินข้าวน้ำพริกกะปิ
มันเป็นทะเลนะ
ใช่
แม่ก็ ชิมปลาหมึก
ปลาหมึก อ่า
ปลาหมึก
สดเนาะดูเด้งๆอยู่เลย
อืม ไข่ออนเซ็นของพี่โดด้วยนะ
อืม มีเห็ดมาด้วยอ่ะ
อืม
อืม แปลว่าถูกใจครูตั๊กนะปกติ พวกแซ่บๆอย่างนี้ครูตั๊กจะถูกใจยาก ถ้าไม่อร่อยจริงๆมีคนก็ถามว่า
อร่อย
ทำไมเรียกเทพส้มตำ กิน
ชอบแซ่บ
กินกินที่ไหนไม่อร่อยแล้วไง ทำตำเอง <laughs> ตำเองอร่อย อ่ะโดต่อไหม
มาม่ามาม่าต้มยำ
อ่ะยกไปทานเลย
เดี๋ยวมันเย็นก่อนแล้วรอรอแป๊บนึงพัก
รอแป๊บหนึ่ง
มาม่าต้มยำปลาต้มยำปลาน้ำข้น
ร้อนๆอยู่
อืม
โดโด้กิน กินเร็ว อ่าอันนี้มาแล้วผัดไทยผัดไทย เออ แล้วผัดไทยกุ้งสดน่าทานจังเลย นี่ครับ อืม
อืม
ไหนคุณตั๊กยกโชว์เลย อืม
เออวาง เอานะ
อ่า ทานกันเลย
ฉันเห็นเขา
อืมอืม
สั่งทำส้มตำด้วย
เมนูอะไร
ส้มตำมี
ส้ม มีส้มตำด้วย
เราจะสั่งส้มตำปูหน้าก่อน
เอาเลย
จะรอให้มันเย็นแป๊บนึงนะจะรอ
อืม
เดี๋ยวรอดูครับ น้ำพริกกะปิ แล้วก็ เขาไม่มีปลาอินทรีนะก็เลยบอกเอา อ่ะเขาไม่มีปลาทูก็เลยบอกเอาปลาอินทรีแทน อืมน่าจะอร่อย
พูดถึงโคตรไข่
เพราะเป็นสูตรของเขาของเขาสูตรปลาอินทรี
อืม
เขากินกับปลาอินทรีคนแถวนี้กินกับปลา
ไม่ต้องปรุงอ่ะ
อืม
หรือปลาทูมันอยู่แถวแถวบ้านเราแถวมหาชัยแถวอ่าวไทยปะ
มีไทย
เรามาถึงจังหวัดตราดก็เลย
อืม
ไม่มีปลาทูวะ ปลาอินทรีแทน เห็นครูตั๊กหนึบเลยเนาะ
อืมเส้นเส้นจันทร์
เช่นจันทร์ แต่นี่อยู่ตราด อืมใกล้กัน
อยากได้อีก
ต่อเลยครับ
อ่ะ
อืม
ไข่อ่ะ
มัน
อืม เอากระดูกใส่ไปจานนู้นนะ
เอาเอาเอา
อืมมาใส่นี้
เอาวางไว้ลูกเอา ค่อยมา อืม
อืม อืม
อืมเก่งมาก
อืมโอ้
เราจะสั่งส้มตำ
ตัวกิน
ขอเมนูเหรอ
ขอเมนูจะสั่งส้มตำนะ
มีเมนูส้มตำด้วยอืม
พี่ออสแก มาม่าส้มตำ
อืม อร่อยจัด เทพส้มตำกำลังจะมองหาเมนูส้มตำนะ
อืม
<laughs> อิ่มไปก่อนเลย สอง ขนาดแล้ว ตักสั่งอะไรไปเมื่อกี้
ไอ้ตำไทยหมี่กรอบคือทอดไอ้คุณตั๊กก็น่าจะทำได้อะไอ้หมี่กรอบนะคะหมี่เหลืองหมี่หยกได้ค่ะเอาลงไปทอดให้มันกรอบแล้วก็ตำไทยมันก็ราดเลย
อืม
ตำไทยกุ้งสดหรือปลาหมงปลาหมึกอะไรตำทะเลราดไปเลยจะอร่อย
อืม งั้นเดี๋ยวเราดูของเขาเนาะแล้วกลับไปเรา
ไม่เราทำได้อยู่แล้วแต่ว่าเราอะไรล่ะลองชิมของเขาดูคุณตั๊กตั้งใจจะทำหลายครั้งแต่ยังไม่ทำนะ ตำไทยหมี่กรอบทั้งจะเป็นหมี่หยกหมี่เหลืองอะไรทั้งนั้นนะคะ
โดโด้หิวครับ ออกเดินทางมา ไม่ได้ทานข้าว ลุยไปก่อนเลยปล่อยให้อิ่มไปก่อนเลย ถูกปากพี่โดด้วย นี่ฮะประกอบกับ น้ำพริกเขาไม่มีปลาผมเลยสั่งปลาอินทรีทอดต่างหากมาแบบนี้ครับ อืม คุณตั๊ก น่ากินเนาะ ตำไทยหมี่กรอบ
ตำไทยหมี่กรอบ
อืม อ๋อมีกรอบอยู่ข้างล่างอ่ะต้องรีบรีบทานเดี๋ยวจะไม่กรอบ อืม อืมคุณตั๊ก ชิมสิ ตำไทยหมี่กรอบ
เคยทานค่ะเคยทานตำไทยมาก
อืม อืม รีบทานเดี๋ยวหมี่จะไม่กรอบ ทานซะก่อน
ของผมปลาเด็ก
กรอบมาก
อร่อย ชิมสิ
อืมชอบ
อืม อ๋อนี่ไงมีกรอบอยู่นี่ มีกรอบ อ่า
รสชาติของเธอเลยเธอจะชอบมาก
หวานหวานเปรี้ยวๆใช่ไหม คือตักรู้ว่าผมชอบ ออกเปรี้ยวๆหวานหวานๆครับ อืม กลืนน้ำลายตามแล้ว อืม
อ่า
อืม
พี่โดมีพี่โดมีหมี่กรอบไปได้ลูก มีตำไทยหมี่กรอบไหมลูก เอาลูกอ่ะ
ไป
อืมเอาเอาตรงนี้ตรงนี้
อืม
อืม
นี่นี่นี่อืม
อืม หัดกินส้มตำ อืม
ข้าวอร่อยทุกอย่าง
อืม อืมอืม อืม อืมอืม อืม อืมอ่าพี่โดชอบเลย
อืม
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 อืม เก่งเก่งเก่ง
วัด
ขึ้นมาลูกอร่อย มันเป็นมะละกอด้วยนะ
อืมกินมะละกอด้วย
เลย
อืม เมนูที่รอคอยมาแล้ว อืม อืม อืมกูตักกูตักอยากแบบ ถ่ายไปโชว์สิ
ชะอม
อืมเดี๋ยวพ่อเอาให้ นี่ครับ
อร่อย เลยลูก
อืมอืม กูตักสนใจไหม
พอละ
พอแล้วเนาะ อ่างานนี้เดี๋ยวผมจะทานนะครับ พริกกันครับเพื่อนๆโอ้โดโดอยากกินชะอมใช่ไหมอ่าเดี๋ยวพ่อให้ชะอม อืมพอแล้วนะพ่อกินเยอะแล้ว น้ำพริกก็เป็นแบบมาแบบเนี้ย แต่คุณสั่งข้าวผัด ข้าวคลุกกะปิก็ด้วยใช่ไหมไม่ได้สั่งเหรอ
ตอนเดี๋ยวเราทำใช่ค่ะ
มาอยู่ข้างนอกเลย อืม อืม เข้มข้นนะคุณ
อืม
เข้มข้นมาก กินกับปลา กินกับปลาหน่อย ปลาอินทรี ที่นี่เขานำเสนอปลาอินทรีเขาไม่นำเสนอปลาทูนะ ต้องเอาน้อยๆเพราะมันเข้มข้นมาก
พอแล้วเดี๋ยวแม่สอนนะ
อืมอร่อย
อืม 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 อืม
อืม อืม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 
รอแป๊บนึง รอมา
มาไหมครับ อืม สุดยอดอืม กินปลาอินทรีนะครับ
อืม ชื่อน่าอร่อย
แต่เจ้านี้เขาเน้นที่ปลาอินทรีเนาะ แต่ปลาอินทรีเขาอร่อยจริงๆอ่ะ ราดน้ำปลาป่ะเนี่ยอันนี้น้ำปลามันจะหวานหวานป่ะ
อยากให้เอา
เออเหมือนกับเป็นน้ำปลาที่เขาทำปลาอินทรีราดน้ำปลา อืม อืมอร่อยเนาะ ของกูตัก
ไม่ปรุงด้วยอร่อยมาก
น้ำพริกก็อร่อยนะหมดถ้วยไปแล้วอร่อยมาก ผมก็เลยเหลือข้าวไว้จะกินกับ ปลาอินทรี เขาทำแบบราดน้ำปลา ตรงนี้เป็นน้ำปลา เอามาราด
ราดซอสน้ำปลา
อืมซอสน้ำปลา
มันจะเปรี้ยวๆอมๆหวานๆ
หวานหวานเค็มเค็ม ถามหาปลาทูไม่มี แต่ว่าเขาเน้นเขาเน้นปลาทะเล ทางด้านนี้ปลาอินทรี
อืม
อิ่มอร่อยครับ อืมแล้วเราสั่งกาแฟขึ้นรถไป เดี๋ยวเราจ่ายตังค์เขาก่อนครับนี่ ไม่แพงครับไม่แพงอร่อยทุกอย่าง เดินเดินออกมาฮะทางร้านเขามีนี่มีอะไรวางอยู่ตรงนี้เลยชวนครูตั๊กมาดู ปรากฏว่าเป็นอันต้องเสียตังค์
อืมอืมอืม
อ่ะน้องคืออะไรยังไงคะ
ตอนนี้มีโปรนะคะ จากปกติ
อันนี้คือน้ำหอม
น้ำหอมค่ะทางแบรนด์ของร้านค่ะ
ฮะ
จากจากปกติราคาขวดละอ่าสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตอนนี้มีโปรนะคะ ซื้อสเออสามขวดสามร้อยเออ สี่ร้อยห้าสิบหกบาทจ้ะ
กลิ่นนี้ไม่มีที่ไหน
ใช่ค่ะ
ต้องมาซื้อที่นี่
ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ครูตั๊กเขา เขาลองทดสอบแล้วเขาบอกว่า
หอมมาก
เอาสามขวดเลย
เอาสั่ง
เอาสามขวดเลยก็เหมาไปสี่ร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
โอเคอ่าเบอร์เบอร์ทาง
ขอบคุณนะ
นี่
ร้านถ้าจะสั่ง
นี่นี่อ่าอยู่ที่ร้านกาแฟภูเขา
ใช่จ้ะ Hill Coffee ค่ะแบรนด์ของ
ที่ไหนคลองใหญ่
คลองใหญ่ค่ะ
จังหวัดตราดนะ
จังหวัดตราด
เวเวลาจะมาก็ก็ ปักหมุดหรือ
ปักหมุดได้เลยค่ะ
Google คำว่ากาแฟ
ค่ะ
คำว่ากาแฟภูเขา
กาแฟภูเขาหรือก็ Hill Coffee ค่ะ
อืมแล้วถ้ามาที่นี่มีบริการอะไรบ้างฮะเมื่อกี้ทานข้าวทานอะไรไป
อร่อยมาก
อร่อยไหมคะค่ะขอบคุณนะคะ
อร่อยทุกอย่าง
แต่มางวดหน้าก็เดี๋ยวจะมาพฤษภา
อ๋อจ้า
มาทานทุเรียน
กำลังเข้าหน้าทุเรียนพอดีเลย
ค่ะโอเคก็จะมา ก็ติดใจทางร้านอร่อยมาก
อืม
ขอบคุณนะคะ
อาหาร อ่า
อืม
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกับคุณไป
อ่า นี่ครับ โอเค
อ่า
ไปก่อนครับอร่อยมากครับกาแฟภูเขา แห่ง จังหวัดตราด Hill Coffee
นี่
หรือว่ากาแฟภูเขา
หลังนี่คนนะ
ปะ
หลังแอปเปิลเนี่ย
ปั๊ม
มาเซลฟี่หน่อย
อืม ถ่ายรูปใต้ต้นแอปเปิลเหรอ
เออเออ
เราอยู่ที่
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวครับ
กาแฟภูเขาหรือว่า
ลุงไหม
Hill Coffee ครับ
มิวคอฟฟี่
อร่อย
ลุง
อาหารก็อร่อย แล้วก็
เที่ยวไปไม่กลับ
ลุงไมเคิล
เห็นมีต้นแอปเปิลลูกดกอยู่ข้างหลังฮะ
บ้าน
ลุงไม
โอ
ลุงไมเคิล้
ถ่ายหน่อยสามคนเลย
ไป เดินทางต่อ
สาม
ลุงไม
ฝากกด
คนเลย
ลุงลุง
ฝากกด Subscribe
พี่เร็วๆหนึ่งสอง
กดไลค์กดแชร์
ฝากกดไลค์กดไลค์กดใจให้โดโด้ไปด้วยนะครับคุณไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย